คุณผู้ฟังคะวันนี้กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง ประเด็นของเราวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสตรีท่านหนึ่ง ตั้งครรภ์แฝดแบบไม่รู้ตัว นะเนื่องจากว่าก็ไปฝากครรภ์กับคุณหมอที่โรงพยาบาลตามปกติ อัลตราซาวด์ก็ทำแล้ว นะตอนอัลตราซาวด์ก็ได้รับแจ้งจากคุณหมอเพียงแต่ว่า ทารกในครรภ์เนี่ยเป็นเพศชาย คุณหมอก็ไม่ได้บอกนะคะว่าแฝดไม่แฝด บอกแต่ว่าเพศชาย แล้วมาทราบว่าตั้งครรภ์แฝดก็เมื่อผ่าตัดคลอด แล้วเป็นการคลอดก่อนกำหนดด้วย ปรากฏว่าเป็นที่น่าเสียใจว่าทารก1 ใน 2เนี่ยเสียชีวิตด้วยหลังจากคลอดได้เพียง2 วัน นะคะซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาคาใจกันขึ้นมานะคะว่า กรณีตั้งครรภ์แฝด แต่ว่า แพทย์ตรวจไม่พบ อย่างเงี้ยถือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงไหม นะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณสายทิพย์สุคติพันธ์ นะตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองชั้นต้น ประจำศาลปกครองสูงสุด ในฐานะรองโฆษกศาลปกครองนะคะสัญญาณท่านมาแล้วด้วย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุนันท์ค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะท่านรองคะเราเคยนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงมาหลายกรณีเหมือนกันนะทั้งเรื่องการขับรถการเก็บรักษาเงินนะคดีนี้ก็คงจะต้องบอกว่าเป็นคดีตัวอย่างในเรื่องการรักษาพยาบาลซึ่งใกล้ตัวเราทุกคนมากนะคะไม่ทราบว่ามูลเหตุของคดีพิพาทมีความเป็นมายังไงล่ะคะท่านรอง
ค่ะคดีที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานของ คุณหมอคุณพยาบาลคุณทันตแพทย์เนี่ยนะคะก็
ค่ะ
มีเข้ามาสู่คดีปกครองอยู่เป็นระยะระยะนะคะโดยในวันนี้เรื่องที่เราจะเล่าสู่กันฟังนะคะก็จากที่คุณสุนันท์ได้นำไว้บ้างแล้วว่ามันเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของคุณหมอที่ทำหน้าที่ทางด้านการทำคลอดนะคะสูตินรีแพทย์เนี่ยนะคะ มูลเหตุของข้อพิพาทก็คือเกิดมาจาก สุภาพสตรีท่านหนึ่งแล้วนะคะท่านก็ไปฝากครรภ์ค่ะกับคุณหมอนะคะซึ่งก็คงเป็นคุณหมอทางด้านเกี่ยวกับ การดูแลเรื่องสูตินรีทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ระหว่างการตั้งครรภ์ก็ตรวจครรภ์ค่ะก็เป็นเรื่องปกตินะคะเราเคยได้ยินกันทั่วไปว่าพออายุครรภ์ถึงตรงนึงก็มีการตรวจเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งสำหรับชาวบ้านทั่วไปเราก็จะตื่นเต้นกับความที่ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าในการแพทย์เนี่ยการตรวจอัลตราซาวด์มันก็ยังช่วย
ค่ะ
ให้วางแผนนะฮะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคุณแม่และก็ทารกเนี่ยได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะฮะดูความสมบูรณ์และต่างๆอะไรมากมายด้วยทีนี้ก็พออัลตราซาวด์ก็พบว่าทารกในครรภ์ก็เป็นเพศชายนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า ก็ไม่ได้พบว่าเป็นฝาแฝดค่ะนะคะแต่ต่อมาหลังจากตั้งครรภ์ไปได้ระยะหนึ่งนะคะประมาณ20 สัปดาห์เนี่ยนะคะ คุณสุภาพสตรีท่านนี้ก็เกิด อาการปวดท้องอยากจะตั้งต้องคงจะต้องทำคลอดเนี่ยนะคะทั้งที่ยังไม่ถึงกำหนดค่ะ
ค่ะ
คุณหมอเจ้าของไข้นะคะผู้รับฝากครรภ์ไว้ก็ ดำเนินการผ่าตัดค่ะเพราะว่าเห็นว่ามีความซับซ้อนอยู่เนี่ยนะคะก็ผ่าตัดออกทางหน้าท้องก็ได้ทารกเพศชายนะคะเมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วก็ส่งไปให้คุณพยาบาลรับไปดูแลต่อแต่หลังจากผ่าตัดรายแรกออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็ประมาณ3 นาทีนะคะ
ค่ะ
ก็คุณหมอก็ยังพบอยู่ว่าในช่องท้องก็ยังมีถุงน้ำคร่ำอยู่อีกถุงหนึ่งนะคะ
โอ้
ก็จึงทำการผ่าตัดแล้วก็ได้ทารกอีกคนหนึ่งออกมาอย่างปลอดภัยนะคะอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นค่ะอีก2
ค่ะ
วัน ก็เป็นเรื่องเศร้าแล้วค่ะเพราะว่า ทารกที่คลอดออกมาคนแรกนั้นก็เสียชีวิตลงค่ะ
ค่ะ โหเรียกว่าคุณแม่มือใหม่ของเราก็ทำใจลำบากเลยนะคะ มีทั้งน่ายินดีแล้วก็น่าเศร้าเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันแต่หลายท่านที่ฟังอยู่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยเรื่องเป็นข้อพิพาทไปถึงศาลปกครองได้ยังไงคะท่านรอง
ค่ะเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์ของคุณหมอเนี่ยนะคะ
ค่ะ
และรวมทั้งทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลทั้งหลายด้วยเนี่ยนะคะถ้าเกิดปัญหาขึ้นที่ทำให้ผู้รับบริการทางการแพทย์เนี่ยนะคะเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นข้อพิพาทที่เป็นคดีความทางกฎหมายได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คือกรณีแรกเนี่ยนะคะถ้าเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยเขาอาจจะไปดำเนินการฟ้องร้องที่เราเรียกกันว่าฟ้องร้องเป็นคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายกับ โรงพยาบาลหรือกับคุณหมอนั้นโดยตรงอันนี้จะเป็นการฟ้องที่ศาลยุติธรรมนะคะคือฟ้องศาลแพ่งศาลจังหวัดไปคือฟ้องที่คุณหมอโดยตรงนะคะแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยนะคะจะเป็น
ค่ะ
กรณีที่คุณสุภาพสตรีคุณแม่เนี่ยนะคะซึ่งสูญเสียลูกชายไปหนึ่งคนเนี่ย ใช้วิธีที่จะเข้าร้องเรียนกล่าวหาต่อแพทยสภาค่ะ
ค่ะ
นะฮะว่าคุณหมอที่ทำคลอดให้เธอดูแลครรภ์ให้เธอนั้นนะคะ ทำหน้าที่อย่างไม่ได้มาตรฐานนะคะคือเธอก็คิดว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทารกของเธอนั้นต้องเสียชีวิตไปคนหนึ่งนั้นน่าจะมาจากการที่คุณหมอผู้ดูแล แล้วก็ทำการผ่าตัดนั้นเนี่ย มีข้อมูลเพียงว่าทารกมีคนเดียวเพราะฉะนั้นตลอดการตั้งครรภ์เนี่ยก็ให้คำแนะนำ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ให้การดูแลอย่างครรภ์เดียวนะคะคือดูแลเหมือนกับมีทารกอยู่คนเดียวในครรภ์ซึ่งทำให้ท่านเธอเข้าใจว่า
อ๋อ ค่ะ
การที่ไม่ทราบว่ามีทารกอีกคนหนึ่งนั้นเนี่ยทำให้การดูแลไม่ดีพอและในที่สุดเมื่อคลอดออกมาก็เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการกระทำที่ต้องถือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแล้วก็ ในมุมของการประกอบวิชาชีพเวชกรรมของคุณหมอเนี่ยนะคะต้องถือว่า ไม่ได้มาตรฐานในระดับดีที่สุดและก็ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมีกฎหมายและก็มีข้อบังคับที่เกี่ยวข้องอยู่ก็คือพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรมนะคะซึ่งควบคุมเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของคุณหมอแล้วก็เจาะจงมากขึ้นก็คือมีข้อบังคับของแพทยสภา
ค่ะ
ว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมนะคะก็กำหนดไว้ชัดเจนนะคะว่าคุณหมอที่ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั้นต้องรักษามาตรฐานการประกอบวิชาชีพในระดับที่ดีที่สุดนะคะไม่เพียงแต่ไม่ประมาทเลินเล่อนะคะต้องอยู่ในระดับดีที่สุดและต้องพยายามให้ผู้ป่วยพ้นจากอาการทรมานจากโรคและความพิการต่างๆอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดเฉพาะเลยของวิชาชีพทางด้านแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะนะเรียกว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องคาใจคุณหมอกันได้ทั้งนั้นนะคะท่านรอง
ค่ะ
แต่ว่าผลการพิจารณาของแพทยสภาเนี่ยไม่ทราบเป็นยังไงคะ
ค่ะคืออันนี้ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่าในการควบคุมการปฏิบัติงานของ ผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชกรทันตแพทย์เนี่ยเขาจะมีองค์กรวิชาชีพของเขานะคะอย่างกรณีคดีเราเป็นแพทยสภาใช่ไหมคะก็เคยมีคดีในศาลปกครองเป็นทันตแพทยสภาเหมือนกันนะคะแล้วก็มีสภาพยาบาลอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยองค์กรพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ควบคุมดูแลมาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่ของคนในวิชาชีพเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยเมื่อคุณสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยร้องเรียนกล่าวหาไปที่แพทยสภาเนี่ยนะคะแพทยสภานี้ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบดูแหละค่ะว่า ข้อร้องเรียนกล่าวหาดังนั้นเนี่ยมันมีมูลนะคะแล้วก็มีเหตุที่จะถึงขั้นที่จะต้องดำเนินการกับคุณหมอที่ถูกกล่าวหาไหมนะคะ
ค่ะ
การดำเนินการที่ว่านี้ก็คือถ้าพบว่า ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมหรือมาตรฐานวิชาชีพจริงเนี่ยนะคะ ทางแพทยสภาเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายอาจจะ กล่าวว่าใช้วิธีว่ากล่าวตักเตือนนะคะหรือบางกรณีจะเป็นภาคทัณฑ์ถ้าร้ายแรงขึ้นไปหรือถ้าร้ายแรงมากขึ้นก็มีการพักใช้ใบอนุญาตก็คือใบประกอบโรคศิลป์อย่างที่เราเคยรู้จักนะคะหรือเพิกถอนเลยถ้าเกิดร้ายแรงมากทีนี้
ค่ะ
แพทยสภาก็พิจารณา ในกรณีข้อกล่าวหานี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าการกระทำของ คุณหมอผู้เป็นเจ้าของไข้เนี่ยนะคะ ทำได้ตามมาตรฐานที่ดีที่สุดทางวิชาชีพแล้วก็เลยมีมติยกข้อกล่าวโทษดังกล่าวค่ะก็คือถือว่า
ค่ะ อ๋อ
คุณหมอไม่ได้กระทำความ ผิดพลาดนะคะดังที่ถูกกล่าวหาไอ้คุณแม่ก็รู้สึกว่าแพทยสภาเนี่ยพิจารณาได้
ค่ะ
ถูกต้องเป็นธรรมหรือเปล่านะคะก็เลยเอา
อืม
มติที่บอกว่าคุณหมอนี่ไม่ผิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาฟ้องต่อศาลปกครองล่ะค่ะนะคะก็เป็นการฟ้องต่อแพทยสภาแหละว่ามติที่ยกข้อกล่าวโทษนั้นไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะก็เป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะท่านรองคะกรณีที่เป็นเรื่องเฉพาะทางแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตุลาการศาลปกครองที่จะต้องเป็นผู้พิจารณาเนี่ยนะคะจะต้องมีความรู้ด้านวิชาชีพแพทย์ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่อย่างที่เคยเรียนไว้นะคะว่าการแสวงหาข้อเท็จจริงของศาลปกครองเนี่ยนะคะ เรามีทั้งท่านตุลาการด้านแสวงหาข้อเท็จจริง ด้วยวิธีเรียกคำให้การอะไรต่างๆจากหน่วยงานเนี่ยนะคะอันนี้ถ้าเป็นกรณีของเรื่องที่มีลักษณะที่เป็นวิชาชีพเฉพาะหรือวิชาการเฉพาะอย่างเช่นของแพทย์ของวิศวกรอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ
ค่ะ
เราตระหนักค่ะว่าความเชี่ยวชาญทางเทคนิคเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ สิ่งที่จะประมาณกันโดย ความรู้แบบทั่วๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วก็นำมาชั่งน้ำหนักเนี่ยโดยพยานที่เราเรียกกันว่าเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ที่เกี่ยวข้องนะคะในกรณีนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์และหน่วยงานทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในคดีนี้เนี่ยนะคะเมื่อเราดูที่คำพิพากษาเนี่ยนะคะจะพบได้ว่า ทางศาลนะคะได้ ขอความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องการคลอดบุตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ขอความเห็นจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์นะคะ
อืม
อันนี้ก็คือกลุ่มที่ถือว่าเป็นผู้ชำนาญการนะคะทางด้านสาขาวิชาการทางด้านการคลอดเลยนะคะ
ค่ะเชื่อถือได้แล้ว ค่ะ
นอกจากนั้นยังขอความเห็นจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาของศิริราชพยาบาลนะคะและก็
อ๋อ
ขอความเห็นจาก ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วย
โอ้ค่ะ
นะคะที่จะเห็นได้ว่าก็เรียกว่าเราก็พยายามให้รัดกุมที่สุดว่า
หลากหลายเลย
ถ้าเผื่อจะมองว่าแพทยสภาช่วยเหลือคุณหมอด้วยกันเองไหมนะคะเราก็บอกว่าเราฟังความเห็นจากอีกหลายฝ่ายนะคะ
ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้นะคะอย่างรอบด้านที่แท้จริงนะคะ
ค่ะ
ดังนั้น ในคดีนี้เนี่ยนะคะหลังจากเราฟังความเห็นจาก 3-4 แหล่งที่ได้กล่าวเมื่อกี้เนี่ยนะคะศาลปกครองสูงสุดก็เลยพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือพฤติการใด ที่รับฟังได้ว่าคุณหมอเจ้าของไข้เนี่ยใช้เครื่องมือที่ตรวจ อัลตราซาวด์นั้นอย่างไม่มีประสิทธิภาพหรือประมาทเลินเล่อในการตั้งครรภ์ แล้วก็เหตุที่อาจจะทำให้ยังตรวจว่าไม่พบว่ามีครรภ์แฝดนั้นอาจสืบเนื่องมาจากสภาพร่างกายของคุณพ่อสตรีท่านนั้นเองหรือทารกในครรภ์ด้วยนะคะก็คุณสุนันท์คงพอนึกออกว่าบางครั้งเวลาสาวๆเนี่ยเขาจะบอกกันว่าอุ้ยไม่เห็นหรอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าเด็กอยู่ในมุมนั้นมุมนี้เราคงเคยได้ยินนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อา บางทีมันก็ไม่ชัดนะคะ
ดังนั้นการที่คุณหมอตรวจแล้วไม่พบว่ามีครรภ์เป็นลูกแฝดนั้น ก็ไม่ถึงกับถือได้ว่าเป็นการประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานระดับดีนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะ การผ่าตัดทำคลอดเนี่ยนะคะก็ยังได้ถือว่าได้รับความยินยอมจากทางคุณสุภาพสตรีคุณแม่นี้แล้วการทำความสะอาดการดมยาสลบอะไรต่างๆการผ่าตัดต่างๆก็ใช้มาตรฐานนะคะที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
การนำทารกออกมานะคะการตัดสายสะดืออะไรต่างๆพวกนี้นะคะตลอดจนเมื่อพบว่ามีทารกอีกคนหนึ่งนะแล้วทำการผ่าตัดนำทารกออกมาจากช่องท้องก็ทำได้อย่างเรียบร้อยรวดเร็วภายในระยะเวลาแค่3 นาทีนะคะก็ถือว่าเป็นกรณีปกตินะฮะเวลาที่ความเห็นจากทางราชวิทยาลัยจากทาง
ค่ะ
คุณหมอผู้เชี่ยวชาญจากหลายโรงพยาบาลก็ยืนยันไปในทำนองเดียวกันว่าการที่ทารกคนหนึ่งเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มาโดยตรงจากการผ่าตัดทำคลอดหรือว่าไม่ได้มาโดยตรงจากการให้คำแนะนำในการดูแลครรภ์ที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจึงต้องถือว่าคุณหมอผู้ทำคลอดนั้นได้ทำคลอดโดยปฏิบัติตามหลักวิชาการและมาตรฐานทางการแพทย์ทั่วไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อหลักนั้นแรงหรือว่าประกอบวิชาชีพที่ไม่ได้รับมาตรฐานในระดับดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้น ที่แพทยสภาเขายกนะคะมีมติยกคำร้องกล่าวหา ซึ่งหมายถึงว่าคุณหมอไม่ได้ทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหานั้นก็ในความเห็นของศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้ก็เห็นว่าถูกต้องแล้วชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ
ค่ะท่านรองคะมีคุณผู้ฟังชื่อคุณสลีนานะคะก็สงสัย
ค่ะ
ว่า นะสมมุติว่ากรณีนี้เนี่ยนะคะเธอบอกว่าถ้าเป็นความผิดนะของแพทย์จริงๆนะคะที่ไม่รอบคอบในการดูแลเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะสามารถนำไปสู่การฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ด้วยหรือเปล่าคะท่านรอง
ค่ะ ได้ค่ะที่จริงสามารถดำเนินการได้พร้อมกันด้วยซ้ำไปนะคะเพียงแต่ว่าจะต้องฟ้องต่อศาลแพ่งนะฮะอย่างที่ดิฉัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
เรียนตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่า ถ้าเป็นกรณีที่จะประสงค์เรียกค่าเสียหายนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกรณีทำคลอดเลยค่ะก็คือกรณีการ รับการรักษาพยาบาลอะไรที่เราเห็นว่าไม่ได้มาตรฐานแล้วเราเกิดความเสียหายเช่น พิการไป หรือว่าอวัยวะเสื่อมความประสิทธิภาพไปก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้นะคะซึ่งถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยเราก็ฟ้องกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ฟ้องที่โรงพยาบาลเอกชนเรียกเป็นค่าเสียหายไปแต่ถ้าเผื่อกรณีอย่างตัวอย่างของเราวันนี้เนี่ยมันเป็นกรณีที่ ผู้ฟ้องเขาประสงค์ที่จะ ให้ ทางแพทยสภาเนี่ยดำเนินการเกี่ยวกับทางมาตรฐานวิชาชีพอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือถอนใบอนุญาตไหมเพิกถอนใบอนุญาตไหมซึ่งคดีแบบนี้มีนะคะเคยมีที่ศาลได้พิพากษาไปว่าที่แพทยสภายกนะฮะยก
อือหือ
คำกล่าวหาเนี่ยไม่ถูกต้องเป็นคดีเกี่ยวกับการทำคลอดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
นะคะดิฉันก็รู้สึกจะเคยเล่าในรายการว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นกรณีที่คุณหมอ รอการผ่าตัดนะคะคือมองว่าคลอดปกติได้แล้วก็รอการผ่าตัดไป เป็นหลายชั่วโมงจนกระทั่งมาดูว่า ต้องผ่าตัดแล้วล่ะใช้เวลานานเกินไปและทำให้ทารกเขาเสียชีวิตอันนั้นรู้สึกจะแพทยสภาจะยก
ค่ะ ค่ะ
คำกล่าวหาเหมือนกันแต่ศาลบอกไม่อันนี้เป็นกรณีที่คุณหมอ รักษาโดยไม่ได้มาตรฐานทางวิชาชีพดีที่สุดการปล่อยให้รอจนกระทั่ง ทารกถึงกับเสียชีวิตนะคะก็เคยมีคดีประเภทนี้เช่นเดียวกันก็ฟ้องที่ศาลปกครองถ้าเป็นประเภทฟ้องแพทยสภานะคะแต่ถ้าฟ้องเรียกค่าเสียหายตรงๆเนี่ยก็คือฟ้องที่ศาลแพ่งหรือฟ้องที่ศาลจังหวัดอะไรต่างๆพวกนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ศาลแพ่งใช่ไหม ค่ะค่ะท่านรองคะสำหรับคดีตัวอย่างของเราในวันนี้เนี่ยท่านรองอยากจะฝากข้อคิดอะไรเพิ่มเติมอีกสักหน่อยไหมคะ
ก็มีเรื่องน่าคิดหลายประการนะคะเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของคุณหมอเนี่ยคือ ต้องคำนึงถึงแหละค่ะว่าคนที่ไปโรงพยาบาลหรือไปพบคุณหมอนี่ก็ด้วยความ หวังนะคะว่าเราจะได้รับการรักษาให้หายจากการเจ็บป่วยและยิ่งถ้าเผื่อเป็นกรณีของการคลอดบุตรเนี่ยเราไปด้วยความรู้สึกว่าเราจะต้องได้ข่าวดีแน่นอนนะคะที่เราจะได้เด็กได้ลูกที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยแน่นอนค่ะความผิดหวังความ
ค่ะ ค่ะ
ไม่พอใจต้องสูงนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการใช้ ช่องทางของการเรียกค่าเสียหายหรือว่ากล่าวหาคุณหมอผู้ดูแลเราเนี่ย ก็ต้องใจกว้างนะคะก็คือด้านหนึ่งคือเราให้ข้อมูลต่างๆคุณหมอเพียงพอไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งความเสียหายหรือว่าเช่นการแพ้ยาหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้มันเกิดเพราะเราให้ข้อมูลกับคุณหมอไม่ครบถ้วนหรือเปล่านั่นก็เป็นปัญหาหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คืออย่างที่ศาลปกครองใช้ในข้อในเป็นข้อพิจารณาก็คือว่า มันต้องคำนึงถึงพฤติการแวดล้อมด้วยนะคะเช่น
ค่ะ
กรณีที่โรงพยาบาลนั้นอยู่ห่างไกลเครื่องมือไม่เพียงพอแต่เป็นเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอลงมือรักษาไปแล้วมันไม่สามารถ
อืม
รักษาได้ดีที่สุดตามที่คาดหวังนะคะหรือกรณีโรงพยาบาลที่มีคุณหมอเพียง2คนแล้วอยู่เวรกันต่อเนื่อง3คืน3วันอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะให้คุณหมอสามารถตรวจรักษาโดยละเอียดอย่างยิ่งก็อาจจะมีปัญหานะคะ
ค่ะ
บางโรงพยาบาลจำเป็นต้องผ่าตัด ทั้งที่วิสัญญีแพทย์ก็ไม่พร้อมอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ข้อเหล่านี้ก็ทำให้ต้องพิจารณาชั่งน้ำหนักให้ดีเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ
คุณหมอดิฉันเชื่อมั่นว่าพวกเราเองคนไทยเนี่ยนะคะเรามองคุณหมออย่างในฐานะผู้มีพระคุณนะคะช่วยเหลือให้เราพ้นจากความเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่กรณีที่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่รับผิดชอบอย่างร้ายแรงจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็คงตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วค่ะ
อืม
การใช้วิธีการในทางกฎหมาย บางครั้งเนี่ย เพื่อนหลายท่านที่อยู่ในแวดวงหมอก็บอกบางทีเสียใจนะ
อืมค่ะ
คะถูกมองว่า ไม่ตั้งใจไม่ดูแลเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะฟ้องเดี๋ยวจะฟ้องมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะเนี่ยถ้าใจที่ดิฉันมาจากศาลดิฉันก็ยัง
อืม ค่ะ
มีความเห็นเช่นนั้นอยู่เลยว่า นอกจากกรณีที่ชัดแจ้งนะคะว่าเขาประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจริงๆไม่รับผิดชอบจริงๆนะคะก็ถึงน่าจะต้องใช้วิธีการทาง โรงทางศาลกันแต่โดยทั่วไปแล้วเมื่อเราไปพบคุณหมอเนี่ยก็ต้องให้ข้อมูลที่ครบถ้วนแหละค่ะนะคะว่าเรามีปัญหาสุขภาพพื้นฐานยังไงไหม นะฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะจำเป็นที่คุณหมอจะต้องไปประกอบการพิจารณานะคะเพื่อความปลอดภัยทั้งของตัวเราหรือในกรณีคลอดบุตรก็คือสำหรับทารกที่จะเกิดมาเป็นลูกเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณสายทิพย์สุคติพันธ์สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง